ต้องครับผม
นะครับ
ต่อเนื่องความมันนะครับเดินทางมาถึงคู่ที่ 5 ของรายการวันนี้และเป็นกติกามวยไทยคู่ที่
ครับ
3 นะครับ มาดูนักชกจากเยอรมันนะครับเจอกับ บ้านใกล้เรือนเคียงไทยก็คือสปป.ลาว
ครับผม
From the blue corner น้องเบียร์
เอาละครับเปิดตัวมาก่อนครับนี่คือนักชกจากสปป.ลาวครับเปิดตัวครั้งแรกในวันลุมพินีครับ น้องเบียร์ลาวล้านช้าง อายุ 26 ปีครับสูง 157 เซนติเมตร 113.6 ปอนด์ครับ ประมาณ 51.5 กิโลกรัมนะครับ วันนี้สปป.ลาวนี่มา 2 คนนะครับคู่ 5 กับคู่ 8
ก็เป็นน้องเบียร์แล้วก็น้องโอครับ นี่แหละครับ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของพี่น้องจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับสันติภาพเอกราชประชาธิปไตยเอกภาพวัฒนาถาวร นี่อยู่ที่ นครหลวงเวียงจันทร์นะครับ น้องเบียร์ลาวล้านช้างครับ
ก็ใหม่ที่นี่ครับแต่ว่าที่ลาวเนี่ยก็ไม่ธรรมดาครับเรียกว่าผลงานยอดเยี่ยมเลยครับ ทำให้เขามีโอกาสได้มาชกในวันลุมพินีวันนี้เดี๋ยวมาติดตามผลงานของเขาหน่อยครับเปิดตัวสวยขนาดไหน
ครับเขาเป็นคู่แฝดนะครับเขามีแฝดพี่ด้วยนะครับ ก็เป็นนักมวยเหมือนกันนะครับแต่ว่า
ไม่ใช่น้องโอนะ
ไม่ใช่น้องโอครับแต่ว่าพี่ชายไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
อ๋อ
เขาบอกเขาเก่งกว่า
ครับผม ก็ไม่งั้นคงไม่ได้มาต่อยวันลุมพินี
<laughs> ใช่ครับ
นะครับ นักมวยลาวนี่มาชกในวันลุมพินีหลายคนนะครับ ก็ผลงานดี น่าติดตามหลายคนนะครับ
ก็ประสบความสำเร็จนะครับนี่เป็นระดับทีมชาติสปป.ลาวเลยนะครับคว้าเหรียญมาแล้วหลายเหรียญนะครับในสปป.ลาวบ้านเกิดครับ
ส่วนคนนี้ครับจากเยอรมันครับ นี่คือมาวิน ดิททริช 26 ปีเท่ากันครับสูง 163 เซนติเมตร 114.2 ปอนด์ครับ หรือ 51.8 กิโลกรัม จากซิลมวยไทยครับ เคยมา คว้าชัยที่นี่แล้วนะครับ1ครั้งครับด้วยการชนะน็อกหลีซื่อเย่ครับในวันลุมพินี 87
เจ้าตัวนี้มาด้วยความมั่นอกมั่นใจเลยนะครับวันนี้เขาบอกว่าเขาจะเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ได้แน่นอนครับสำหรับทางด้านของมาวิน ดิสทิต เกิดและเติบโตในหมู่บ้านเล็กๆนะครับที่ประเทศเยอรมันนะครับเริ่มต้น เขาก็ เล่นฟุตบอลมาก่อนครับ
ครับ
ก่อนที่จะ มาฝึกฝนมวยไทยอย่างจริงจังตอนอายุ 18 ปีครับ เดินทางมาเมืองไทยครับตอนปี 2018 นะครับ ก็ย้อนหลังกลับไปเมื่อ6 ปีที่แล้วครับ และก็มีได้กลับบ้านอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิดครับทางด้านของมาวิน ดิสทิต
ไฟที่ผ่านมานี่ ก็ถือว่าโชว์ความดุดันครับ พลิกสถานการณ์ชนะน็อกคู่ชกได้อย่างเด็ดขาดในยกที่3นะครับ
นี่คือไฟท์ที่2ของเขานะครับในวันลุมพินี
ว่ามีหมัดที่ดุดันเลยนะครับสำหรับนักชกจากเยอรมันรายนี้ แต่ว่าซ้อมอยู่ที่ซิลมวยไทยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งยิมที่ มีมวยต่างชาติฝีมือดีหลายคนครับยิมนี้
เจ้าของก็เป็นชาวต่างชาติด้วยนะครับอยู่ที่พัทยา
ครับ
ก้าวขึ้นสู่เวทีครับ มาวิน ดิทริส ก็แน่นอนละครับทางวันลุมพินีครับ ก็ยังคงรักษา อัตลักษณ์ในความเป็นไทยอยู่นะครับ ก็จะมีการไหว้ครูนะครับจริงๆแล้วทุกคู่มีการไหว้ครูหมดนะครับในกติกามวยไทยครับเพียงแต่ว่าเพื่อให้เกิดความเหมาะสมกับเวลาถ่ายทอดสดนะครับ ที่นอกจากในเมืองไทยได้ชมกันแล้วนะครับเราก็ถ่ายทอดสดไปอีก195ประเทศทั่วโลกเป็นอย่างน้อยครับ ก็จะมีการไหว้ครูในคู่แรกและก็คู่ปิดท้ายก็คือคู่เอกของรายการ
ใช่ครับ ส่วนคู่อื่นไหว้ไปก่อนหน้านี้แล้ว
ถูกต้องครับ
นะครับ ติดตามครับถือว่าเป็น มวยไทย ของ ผู้ชายที่เล็กที่สุดนะครับในรุ่นอะตอมเวทครับไม่เกิน115 ปอนด์
เร็วๆนี้อาจจะมีข่าวดีนะครับ
ครับ
สำหรับแชมป์มวยไทยในรุ่นนี้
Up next, we have 3 3-minute rounds of atomweight
คือณตอนนี้แชมป์โลกวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยจะเริ่มต้นที่
Muay Thai.
125 ปอนด์
Introducing first,
สำหรับผู้ชายนะ
fighting out of the blue
ถูกต้องครับ
ส่วนผู้หญิง นี่มี
training out of Muay Lao Lan Chang Gym,
อะตอมเวทนะครับที่มีการชิงแชมป์กัน
with a fight record of 47 wins and 7 losses, an 87% win rate. Representing Laos, Nong Beer!
แนะนำตัวอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งหนึ่งครับสูง157 เซนติเมตรนะ ครับน้องเบียร์ลาว
Introduce his opponent,
ล้านช้างครับ
fighting out of the red corner, training out of Silk Muay Thai,
อายุเท่ากันครับ26 ปีครับ
with a fight record of 15 wins and 5 losses, a 75% win rate.
ผู้ชกจากเยอรมันมาวิน ดิทริชสูงกว่า6 เซน
Presenting Germany, Marvin Dietrich!
และน้ำหนักมากกว่า3ขีดด้วยนะครับ51กิโลกรัมกับ 8 ขีดส่วนทางด้านของน้องเบียร์เนี่ย
ทั้งคู่นะชกให้เต็มที่นะมีน้ำใจนักกีฬานะล้มไม่ซ้ำไม่ทำฟานะ
51กิโลกรัมกับ5ขีด
Just
สิบเอกกฤษดาพลตื้อครับหรือว่าแสนเก่งกีฬาสปอร์ตครับผู้ชี้ขาดบน เวทีครับ
ready ready ช่างมา
ลุยกันเลยครับ นี่คือคู่ที่5ของรายการครับมวยไทยอะตอมเวท115 ปอนด์ ครั้งแรกของทางด้านน้องเบียร์นะครับ ในรายการวันลุมพินีครับชกจากสปป.ลาวครับแต่ว่าเปิดเกมเข้าหาเลย
วันนี้ มาสองน้องนะครับน้องเบียร์แล้วก็น้องโอครับ เตะขาครับน้องเบียร์ โดนหวดขาคืนครับจากดิทริชครับนะครับหมัดขวาของน้องเบียร์ครับ
จังหวะฮุกซ้ายของดิทริชนี่อันตรายนะครับ แต่ว่ายังหยุดน้องเบียร์ไม่ได้ครับ จอมบุกอยู่แล้วครับนี่ฮะ
ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสไตล์การชกของน้องเบียร์ครับ อัปคัตซ้ายครับหมัดขวาโดนบางๆ
ประเภท คือหุ่นแกนี่ประเภทบอนไซเลยนะครับสูงแค่157ครับแต่ว่านั่นแหละครับโอ้โห
โอ้ยหลับเลยครับ โอ้โห
โอ้โห บอนไซมหาภัยของจริงครับโอ้โหหมัดขวาเปรี้ยงเดียวหลับเลยครับ
สุดติงกระดิ่งแมวไปเลยนะครับเนี่ยครับของดีจากสปป.ลาวครับข้ามโขงมาล่าฝันครับน้องเบียร์ครับ
โอ้โหนี่ถ้าไม่เจ๋งจริงเนี่ยไม่ปล่อยมาครับ จากสปป.ลาวนี่วันนี้นี่ โอ้โหแจ้งเกิดเลยครับเปิดตัวครั้งแรกได้อย่างสวยงามครับ
กำปั้นซ้ายนะครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่ครับโอ้โหทีเดียวอยู่เลยนะครับแล้วก็ไม่มีหือมีอือเลยนะครับคือหลับสนิทเลยครับ
ยังไม่ได้ปล่อยของอะไรเท่าไหร่นะครับทางด้านดิทริช
ครับ
นี่ฮะเดี๋ยวดูครับปักเข้าให้ครับโอ้โห กรรมการบอก ไม่ต้องนับให้เสียเวลาครับ นี่ฮะเปี้ยงเขาให้ครับเต็มเต็มฮะ
โอ้เป็นหมัดขวานะครับคุณผู้ชมไม่ใช่หมัดซ้ายครับเหมือนหลอกหนึ่งจังหวะครับเนี่ยครับ โอ้โหเรียกว่าโดนจุดสลบ ปาร์คเข้าไปครับโอ้โหกับปั้นขวาครับ ซ้ายไม่ต้องครับจะทุบขวาอีกทีก็ไม่ถึงนะครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วล่ะครับ
โอ้โหเด็ดขาดมากครับ
Ladies and gentlemen, after 53 seconds in the first round,
หงายท้องปางงาง ครับ
your referee has called a stop to this contest.
มาวินดิทิสจากเยอรมันครับ
Your winner, by way of knockout, Nong Beer!
นี่แหละครับเป็นวันของเขาครับน้องเบียร์ลาวล้านช้างครับของดีจากสปป.ลาวครับสบายดีครับพี่น้องทางสปป.ลาวที่เบิงอยู่ครับตอนนี้
สบายดี นี่ครับที่เหลือก็ ลุ้นโบนัสกันแล้วครับแบบนี้
ไม่แน่นะครับทั้งโบนัสและก็ค่าตัวนะครับถ้าเกิดเขาได้ 350,000 นี้ก็จะเป็น 250 ล้าน กีบครับ
Nong Bia, congratulations. Wow, what an amazing debut and an amazing finish. Was that finish part of the game plan? Talk us through that.
วันนี้เราอยู่กับผู้ชนะของเรานะครับน้องเบียร์นะครับวันนี้เนี่ยเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของน้องเบียร์และเป็นการชนะน็อกเอาท์ที่สวยงามมากอยากจะถามครับวันนี้เป็นสิ่งที่เขาวางแผนมาหรือเปล่าครับ
แม่นเป็นมัดที่วางแผนไว้เพราะว่าเขาเก่งในมัดฮุบขวาอยู่แล้วเพราะว่ามาไฟกันเลยมื้อนี้ฮู้กันว่าเขากับเขาใส่กันเลยมื้อนี้เลย
Yes, this is the initial plan because I am very good with my right hook. So today, this is what I want to show to you guys.
นี่เป็นพี่สาวของลำน้ำโขงมงคลเพชรนะครับ
ครับผมใช่ครับนี่คือสิ่งที่เขาวางแผนมาครับเขารู้ว่าพลังหมัดของเขานั้นมีอย่างเหลือล้นครับเขาพร้อมที่จะเข้ามาแล้วก็ปิดศึกนี้ครับผม
มาแปลให้
Were you surprised at all to get the fight done so quickly in round one?
อยากจะถามครับว่าตัวเขาเนี่ยรู้สึกแปลกใจไหมที่เขาสามารถชนะน็อกได้เร็วขนาดนี้ครับ
ก็รู้สึกแบบตื่นเต้นหลายเนาะก่อนขึ้นเวทีก็กดดันตัวเองพอสมควรก็ดีใจหลายแต่เฮาเฮ็ดให้มันได้แล้วไปฝากชัยชนะไปฝากชาวลาวเฮาเนาะเจ้า
Yes, I am very happy that I'm able to finish this in the first round. And I am very happy that I get this victory and take it back home to the people of Laos.
ครับผมตัวของเขาเองนะครับเขารู้สึกดีใจอย่างมากครับที่สามารถชนะน็อกได้เร็วขนาดนี้และเขารู้สึกดีใจไปกว่านั้นอีกที่ได้เอาชัยชนะกลับไปสู่ประเทศลาวครับ
With a performance like that, there is something else that you could take back to your people in Laos, and that is a bonus of 350,000 baht from Mr.
โอ้โห มาประเดิมในวันลุมพินีครับ
Chatri Sityodtong.
รวมค่าตัวนะครับไม่ต่ำกว่า
นอกจากชนะนะครับ และยังจะเอานอกจากเอาชัยชนะกลับไปฝากคนลาวยังได้โบนัสกลับไปด้วยคุณชาติมอบได้ 350,000 บาท
250 ล้านกีบครับ ถ้าเกิดคิดเป็นเงินกีบจากสปป.ลาว
นั่นแน่
เขาซ้อมกันเวลาคู่นี้
ก่อนอื่นก็ขอบใจบอสชาตรีเนาะที่ให้โบนัสน้องน้องก็ดีใจหลายที่ได้โบนัสครั้งนี้และน้องก็สิพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆให้ตัวเองเก่งคือรถถังไอดอลแม่นรถถัง
ครับผม
Thank you so much, Mrs. Chatri, for this bonus. I will use this money to develop myself, and then one day I want to be as good as Rodtang because he is my idol.
ครับผมตัวเขาเองนะครับเขาอยากจะเอาเงินตรงนี้อยากจะขอขอบคุณคุณชาตรีที่มอบโบนัสก้อนนี้กับเขาเขาอยากจะเอาเงินตรงนี้ครับผมกลับไปพัฒนาตัวเองให้กลับมาแกร่งกว่าเดิมและแกร่งแบบรถถังเลยครับ
Ladies and gentlemen, give it up for your winner, Nong Bia!
ก็เป็นนักชกจากสปป.ลาวที่คว้าโบนัสได้ครับต่อจากเพชรน้ำโขงมงคลเพชร
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือเจ้าลำน้ำโขง BS มวยไทย
ครับ และอย่าลืม